ค่ะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะสาขานิเทศศาสตร์บัณฑิตค่ะในความพร้อมงานรับปริญญาวันนี้ ไม่ได้มีความพร้อม100%แต่ว่าพี่มาด้วยความจอยๆก็คือมาเจอเพื่อนมาด้วยความสุขก็อยากจะมารับปริญญาด้วยความสุขที่ มีความสนุกสนานไม่ซีเรียสหรือว่าเครียดเกินไปค่ะ ในการเรียน4ปีของพี่นิเทศศาสตร์ก็ให้ประสบการณ์พี่มากเลย ตั้งแต่เริ่มแรกพี่ไม่ได้เก่งในเรื่องของ ทางเรื่องของการสื่อสารหรือว่าเกี่ยวกับพวกกล้องหรือพวกอะไรแต่พอพี่เข้ามาเรียนรู้สึกว่า มันสนุกนะแล้วก็พอเรียนไปเรียนมามันก็มันเหมาะกับเราเหมือนได้ลองได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่ค้นพบตัวเองด้วยค่ะในความประทับใจพี่รู้สึกว่า ประสบการณ์ที่อาจารย์สั่งให้งานต่างๆได้อยู่ร่วมกับเพื่อนได้ทำงานกับเพื่อนกับทีมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกโตแล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ทำให้เรา มีความพัฒนาในเรื่องของ ความชอบที่เราอยากจะทำด้วยความภาคภูมิใจเหรอเอ้ยพูดยากจังในเรื่องของความภาคภูมิใจพี่ก็รู้สึกว่าภูมิใจที่ เหมือนไม่ได้เข้ามาตอนแรกพี่ไม่ได้อาจจะชอบคณะนี้มากเท่าไหร่แต่พอลองได้เข้ามาเรียนพี่รู้สึกว่าพี่ภูมิใจนะที่พี่ได้เลือกคณะนี้แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ให้โอกาสตัวเองได้ลองทำในสิ่งที่อยากทำค่ะ
ค่ะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมสาขานิติศาสตร์ค่ะค่ะสำหรับความพร้อมในการรับปริญญาวันนี้นะคะก็คือ เป็นการเตรียมตัวเองมากกว่าค่ะเตรียมที่พักเตรียมความพร้อมเตรียมร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ4 ปีที่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะอันดับแรกเลยก็คือเพื่อนค่ะเพื่อนที่แบบอยู่คอยช่วยเหลือกันแล้วก็การเอาตัวรอดในการเรียนหรือว่าการดูแลตัวเองให้มันอยู่ครบจนเรียนจบอะค่ะความประทับใจตลอดการเรียนก็คือส่วน ก็จะเป็นมิตรภาพระหว่างเพื่อนระหว่างมหาลัยหรือว่าระหว่างอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะความภาคภูมิใจต่อมหาลัยนะคะก็คือ มหาลัยให้อะไรกับเราเยอะไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ความรู้หรือว่าสิ่งต่างๆค่ะ
มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ คณะมนุษยศาสตร์คบภาษาจีนค่ะรู้สึก สดชื่นอบอุ่นค่ะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวบัณฑิตมากค่ะที่ เรียนจน ได้เกียรตินิยมมาให้คุณแม่ค่ะ ภาคภูมิใจมากบัณฑิต ตั้งใจเรียนค่ะตั้งใจเรียนแล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ขยันเรียนจนเนี่ยค่ะได้เกียรติบัตรมาให้คุณแม่ได้ชื่นชมค่ะ
บรรยากาศงานในวันนี้ก็ถือว่าร่มรื่นดีค่ะ แล้วก็อากาศเย็นในช่วงเช้า ผู้คนก็เยอะแบบมารับปริญญากันก็โอเคเลย แล้วก็ค้าขายก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้การขายเนี่ย ได้ดีกว่าปกติแล้วกัน <laughs> เพราะว่าคนเยอะจริงๆค่ะ